สวัสดีน้องๆค่ะ เมื่อคราวที่แล้วเราก็พูดถึงไกลโคไลซิส metabolism แล้วก็ regulation ไปแล้วเนาะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง Krebs cycle ค่ะ ซึ่งก็แบ่งเป็น 2 ส่วนเหมือนเดิมคือ metabolism ของ Krebs cycle เนาะ แล้วก็ regulation ของ Krebs cycle ค่ะ แล้วก็มาดูภาพรวมกันก่อนเนาะว่า Krebs cycle มันคืออะไร มันเอาไว้ทำอะไร ทำไมต้องมี Krebs cycle Krebs cycle หรือเรียกว่า เดี๋ยว <laughs> ปากกา ลืมทุกครั้ง Krebs cycle มีชื่อเรียกอื่นๆว่า Tricarboxylic acid cycle อีกชื่อก็คือ citric cycle แล้ว Krebs cycle เนี่ย มันมีจุดสำคัญก็คือเกิดในทุกเซลล์ที่มีไมโตคอนเดรีย แล้วถ้าน้องๆคิดว่าถ้าเป็น red blood cell เม็ดเลือดแดงมันจะเกิดได้ไหมคะ เกิดได้หรือไม่ได้ แล้วทำไมถึงเกิดได้หรือไม่ได้ Red blood cell มันไม่มีไมโตคอนเดรียเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็เกิดไม่ได้ ถ้ามีข้อสอบถามว่า Krebs cycle เกิดในเม็ดเลือดแดงได้หรือไม่ ก็คือเกิดไม่ได้ เพราะว่ามันเม็ดเลือดแดงไม่มีไมโตคอนเดรีย แล้ว Krebs cycle มันทำหน้าที่อะไร มันทำหน้าที่ oxidize acetyl CoA แล้ว acetyl CoA มาจากไหน acetyl CoA ก็มาจากการสลายคาร์โบไฮเดรตลิปิดโปรตีน แล้วพอ oxidize acetyl CoA เสร็จไปไหนต่อ ก็เอาไปได้พลังงาน สร้างพลังงานในรูป ATP NADH FADH2 แล้วสารพลังงานสูง 3 ตัวนี้มันเอาไปทำอะไรต่อ มันก็ไปเข้าการหายใจระดับเซลล์ต่อหรือ electron transport chain ต่อ นอกจากนี้มันก็ได้คาร์บอนไดออกไซด์ในเนื้อเยื่อด้วย ซึ่งคาร์บอนไดออกไซด์เป็นระบบ buffer ในเลือด ได้สารตัวกลางไปสังเคราะห์สารอาหารต่างๆต่อไปนะคะ ก็มาดูเมตาบอลิซึมของ Krebs cycle กัน ตรงนี้พี่เกริ่นก่อนเฉยๆนะ ตรงนี้มันมาจากไกลโคไลซิสใช่ไหม มันได้ไพรูเวตตรงนี้ ซึ่งถ้าทั้ง cycle มันก็ต้องคูณ2เนาะ แต่ว่าอันนี้เอามาแค่ตัวเดียว ก็คือจากไพรูเวตเมื่อกี้ มันก็จะมีคาร์บอน 3 ตัว มันก็จะเสียสละคาร์บอนออกไป 1 ตัวออกเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็เหลือคาร์บอน 2 ตัวเป็นอะซิทิลโคเอ แล้วก็มี NAD บวกมารับอิเล็กตรอนเป็น NADH ด้วย แล้วทีนี้มันก็จะมีออกซาโลอะซิเตตมีคาร์บอน 4 ตัวมารวมกับอะซิทิลโคเอคาร์บอน 2 ตัวก็เลยกลายเป็นสารที่มีคาร์บอน 6 ตัวก็คือซิเตรต แล้วก็ใช้เอนไซม์ซิเตรตซินเทส จากนั้นมันก็เปลี่ยนไอโซเมอร์เป็นไอโซซิเตตเป็นไอโซซิเตตมีคาร์บอน 6 ตัวเหมือนเดิม แล้วไอโซซิเตตที่มีคาร์บอน 6 ตัวก็สละคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปตัวหนึ่งเหลือเป็นคาร์บอน 5 ตัว เป็นอัลฟาคีโตกลูตาเรตแล้วก็ใช้เอนไซม์ไอโซซิเตต dehydrogenase dehydrogenase คือเอนไซม์ที่ดึงไฮโดรเจนออกจากสารตั้งต้น แล้วพอมันได้ไฮโดรเจนมาก็มี NAD บวกมารับเป็น NADH แล้วคาร์บอนไดออกไซด์ก็ออกไปใช่ไหม C6 ก็เลยเหลือ C5 ก็เป็นอัลฟาคีโตกลูตาเรตแล้วมันก็เสียสละคาร์บอน C ออกอีกตัวหนึ่งเหลือเป็น C4 แล้วก็ dehydrogenase เนี่ยสังเกตว่ามันจะ dehydrogenase ก็คือดึงไฮโดรเจนออกจากสารตั้งต้น แล้วพอมันดึงออกมาใช่ไหมมันก็มีไฮโดรเจน แล้วมันก็มีตัวมารับ อาจจะเป็นแบบ NADH FAD NAD บวก FADH บวกอะไรอย่างเงี้ย เออ ตัวมารับไฮโดรเจนมารับพลังงาน แล้วตัวที่มารับพลังงานก็กลายเป็นสารให้พลังงานสูง เดี๋ยวนะ โอเค เอาถึงไหนถึง C อัลฟาคีโตกลูตาเรตใช่ไหมดึงคาร์บอนไดออกไซด์ออก C หายไปตัวหนึ่งก็เป็น 4C เป็นเหลือซัคซินิลโคเอแล้วก็มี NAD บวกมารับเป็น NADH แล้วก็ใช้เอนไซม์อัลฟาคีโตกลูตาเรต dehydrogenase แล้วจากซัคซินิลโคเอก็เป็นฮะโอเค เป็นซัคซิเนตมี GDP มารับเป็น GTP แล้วก็จากซัคซิเนตเป็นฟูมาเรตก็เดี๋ยวนะ โอเค ก็มีซัคซินิลโคเอ dehydrogenase มีเสียอิเล็กตรอนไปมี FAD มารับเป็น FADH2 แล้วก็จากฟูมาเรตเป็นมาเลตก็เติมน้ำเข้าไป แล้วจากมาเลตเป็นออกซาโลอะซิเตตก็มีมาเลต dehydrogenase แล้วก็ NAD บวกมารับ NADH ซึ่งเรามาดูกันว่าอันนี้คือ1ไพรูเวตนะคะ แต่เราต้องไม่ลืมว่าไกลโคไลซิสอะมันได้ เอ้ยเดี๋ยวไกลโคไลซิสอะมันได้2ไพรูเวตมันได้2แต่เอาคูณ1ก่อนก็ได้ ก็คือถ้าเขาถามว่าผลิตภัณฑ์ตอน1ไพรูเวตมีเท่าไหร่ มี1 2 3 3 NADH 1 GTP อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มันไม่ใช่ Krebs cycle มันก่อน Kreb's cycle แล้วก็ FADH 2ก็เป็น1แล้วก็1 2 2คาร์บอนไดออกไซด์แล้วทีนี้ถ้า ต่อกลูโคส1ตัวก็คือ2ไพรูเวตก็คือต้องเอาอีพวกนี้มาคูณ2โอเค ต่อไปก็มาพูดถึงเรื่องการควบคุม ก็คือขอย้อนกลับไปนิยามก่อน เวลา พูดถึงการควบคุมพี่ชอบย้อนกลับไปนิยาม เพราะว่ามันจะทำให้รู้ว่าแบบ มันเป็นแบบยังไงอะพื้นเพมันเป็นยังไง แล้วก็จะแบบมีตัวกระตุ้นตัวยับยั้งอะไรประมาณเนี้ยแบบพี่ชอบย้อนกลับไปนิยามก่อนเสมอเลย เวลาแบบ มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออ แป๊บหนึ่งนะ ก็คือนิยามของ Kreb's cycle ใช่ไหม เป็นการออกซิไดซ์อะซิทิลโคเอจากการสลายคาร์โบไฮเดรตลิพิดโปรตีนสร้างพลังงาน ออกซิไดซ์อะซิทิลโคเอ แปลว่า จากการสลายแปลว่า ถ้าพลังงาน มันเป็นการสร้างพลังงานใช่ไหม แสดงว่าพอสร้างพลังงานแล้วมันก็จะได้พลังงานเยอะ แล้วทีนี้ถ้ามีสารที่แบบให้เป็นสถานการณ์ที่แบบให้พลังงานเยอะๆมาอยู่แล้วอะไรเงี้ย มันก็จะมายับยั้ง Kreb's cycle เช่น นี่ไง นี่นี่นี่ นี่ สารให้พลังงานสูง แต่ก็พี่ไม่แน่ใจไม่ชัวร์ว่ามันต้องจำถึงขั้นแบบขั้นไหนด้วยหรือเปล่า แต่รู้ว่าแบบมองแค่ภาพรวมก็พอแล้วอะไรเงี้ย น่าจะพอแค่ภาพรวมก็พอแล้วนะ ก็คือเนี่ย ATP เห็นไหมมายับยั้ง Kreb's cycle NADH ATP ยับยั้ง เอ้ย ยับยั้งอันนี้ อะไรอย่างเงี้ย เออ คือเหมือนแบบว่าเราต้องดูสถานการณ์ เราต้องดู เราต้องเข้าใจว่า Kreb's cycle อ่ะ มันแบบว่า อ่ะ กลับไปนิยาม จำไม่ได้ โอเค จะสร้างพลังงานในรูป ATP ก็คือสร้างพลังงานอ่ะ มันเป็นการดำเนินต่อไปของ Kreb's cycle อ่ะ มันเป็นการสร้างพลังงาน แล้วทีนี้พอมีสารให้พลังงานสูงมันก็ มันสร้างพลังงาน มันได้พลังงานเยอะอยู่แล้วอ่ะ พอเกิดอันเนี้ยเสร็จอันนี้ออกไหม แล้วทีนี้พอ ATP มาเป็นสารให้พลังงานสูงมา มันก็แบบ มันก็จะมายับยั้งวัฏจักรนี้ เพราะว่ามัน จุดประสงค์ของวัฏจักรเนี้ยมันต้องการสร้างพลังงาน แล้วพอมีพลังงานมากเกินพอหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมายับยั้ง ถ้าเข้าใจมันก็จะช่วยได้ดีขึ้นนะ ช่วยในการจำได้ดีขึ้น ก็คือขั้นตอนนี้ก็ ATP ใช่ไหมสารให้พลังงานสูง ก็แสดงว่า NADH เนี่ย เป็นแบบพลังงานสูง แล้วมันก็ไม่อยากจะสร้างพลังงาน และมันมีพลังงานสูงและ เนี่ย ATP เนี่ย ยับยั้งยับยั้ง NADH เนี่ย เออ แล้ว อ๋อ ก็เหมือนอีหรอบนั้นเลย เหมือนไกลโคไลซิสเลยน้องๆ คืออะซิทิลโคเอคือแบบมันดำเนินไปใช่ไหม มันดำเนินไปดำเนินไป แล้วพอมันมีสารนี้สูงแล้วอ่ะ มันก็ไปยับยั้งอันนี้ไม่ใช่ไม่รู้ว่า negative feedback หรือเปล่า ไปยับยั้ง นี่คือไม่อยากจะสร้างแล้วแบบมีสารเยอะ สารผลิตภัณฑ์เยอะแล้วก็ไปยับยั้งกระบวนการนี้อะไรอย่างนี้ ซิเตตก็เหมือนกันก็คือเหมือนเมื่อกี้เลยก็คือเหมือนว่ามันดำเนินไปใช่ไหมแล้วมันมีพลังมี product สูง มันก็ไปยับยั้ง แล้ว <coughs> โอเค succinyl CoA ก็นี่ก็เหมือนกัน succinyl CoA ใช่ไหม succinyl CoA อยู่แถวนี้มั้งมันก็แบบมีสารมันเยอะมันมีผลิตภัณฑ์เยอะแล้วมันก็เลยไปยับยั้ง แล้วทีนี้มาดูตรงตัวกระตุ้นกันบ้าง AMP ADP เนี่ยมันเป็นสารที่แบบเกิดเวลาร่างกายมีพลังงานน้อย เหมือนกับว่า กระบวนการนี้มันสร้างพลังงานใช่ไหม แล้วทีนี้มันมีสารที่แบบสื่อว่าเออพลังงานในร่างกายเราน้อยนะ มันก็ยิ่งไปกระตุ้นให้เกิดกระบวนการนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เหมือนกันก็แบบต้องมารับอิเล็กตรอนอะไรเงี้ยเออ โอเค โอเค ประมาณนี้ทุกคน วันนี้เราเรียนตรงนี้ ชิง เก่งมากทุกคน ไปแล้วนะ บ๊ายบาย พักผ่อนกัน